สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ติดโอมิครอนนะคะ หลายคนยังกังวลว่า เอ๊ะ ติดแล้วมันจะยังไง อาการขั้นต้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพี่สุแชร์ให้ฟังค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ โควิดนี่นะคะ โควิดโอมิครอนเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ติดได้เร็วมากค่ะ ดังนั้นให้ใส่แมสป้องกันไว้นะคะ ถ้าเราเปิดแมสไปอยู่ในที่ชุมชนหรืออะไร เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันลอยอยู่ในอากาศ และเราได้สูดเข้าไปหรือเปล่านะคะ ป้องกันตัวเองโดยใส่แมสนะคะ อันนี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับเชื้อนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราได้รับเชื้อ มีอาการขั้นแรกเลยนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ อาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นหวัดค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัวก็ไม่อุณหภูมิก็ไม่สูงมากนะคะ ไม่ถึงกับเป็นไข้ ไม่ถึงกับไข้ขึ้นนะคะ อุณหภูมิไม่สูงมาก แค่ครั่นเนื้อครั่นตัว จะเป็นอยู่ประมาณ 2 วันนะคะ จะเป็นอยู่ประมาณ 2 วัน หลังจากที่เราได้รับเชื้อนะ แต่ต้องเป็นบางคนด้วย บางคนก็ 3 วัน 4 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของพี่เอง 2 วันค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่ 2 วัน มันความรู้สึกว่าร่างกายของเรามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาแล้ว ร่างกายก็ ต่อต้านนะคะ ความรู้สึกว่ามันสู้อยู่ข้างใน มันต่อต้านอยู่ข้างใน ความเข้าใจมันก็คือเม็ดเลือดขาวอ่ะ เม็ดเลือดขาวที่อยู่ เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเป็นปราการด่านแรกเลยที่จะต่อสู้กับโรคไม่ให้เข้ามาในร่างกาย ของพี่ พี่สู้อยู่กับโรค2วัน อาการครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่2วันนะคะ เสร็จแล้วก็วันที่3อาการครั่นเนื้อครั่นตัวหายไปค่ะ แต่ว่าเราได้รับเชื้อเราไม่รู้ว่าเราได้รับเชื้ออยู่นะคะ คิดว่ามันไม่เป็นอะไรละ มันหายละ มันหายครั่นเนื้อครั่นตัวละ บังเอิญ จังหวะที่เราไปหาหมอพอดีไปหาหมอไปฟังผลตรวจสุขภาพนี้ค่ะ ก็เลยไปขอตรวจดูซิว่าเป็นอะไร แต่ตอนนั้นก็ผ่านสแกนอะไรก็ผ่านหมดไม่มีอาการอะไรเลยไม่มีใครรู้ว่าเราเป็น ไม่มีใครรู้นะ นี่แหละสำคัญมากเลยเวลาคนที่เขาติดโควิดมาหรือว่าเขา ได้รับเชื้อมาไม่รู้ตัวเนี่ย มีเยอะมากนะคะ มีเยอะมาก บังเอิญเราไปโรงพยาบาลแล้วขอหมอตรวจ ว่าไม่แน่ใจว่าติดโควิดหรือเปล่า ไม่อยากตรวจเอง ตรวจเองบางทีมันมองไม่เห็น ก็เลยไปขอตรวจ ตรวจแล้วก็หมอบอกว่า ติด 100% ค่ะ ก็เป็นคนที่ติดโควิดแบบไม่มีอาการ อันนี้แล้วแต่คนนะคะ เพราะว่าดิฉันมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างจะเยอะ เป็นคนกินภูมิคุ้มกันเยอะมาก ทีนี้ต่อวันต่อมาค่ะ วันต่อมามันก็จะเจ็บที่คอ เสียงเราก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะ วันที่4 เอาวันที่4ละกัน เพราะวันที่3เนี่ยเราไปตรวจเจอละ วันที่4 วันที่4 บางคนมีไข้ บางคนไม่มีไข้นะคะ แล้วแต่คน แต่จะมีอาการเจ็บคอทุกคนค่ะ อาการวันที่4เนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บคอ นะคะ เสียงเนี่ยมันจะแหบไปเรื่อย แล้วความรู้สึกว่ามันเหมือนอู้อี้อู้อี้เสียงอู้อี้อู้อี้เหมือนคนเป็นหวัดแล้วค่ะ แล้วก็ หมอเขาให้ยามา ฟาวิพาเวีย เป็นยาฆ่าโควิด แล้วก็ให้ยาตามอาการของคนเป็นหวัดนะคะ เช่นน้ำมูกไหลเจ็บคอ คือให้ยาเหมือนให้ยาแก้หวัดประมาณนั้นแหละ แต่ว่าให้ยาฆ่าโควิด ให้ยารักษาโควิดมา1ตัว ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็ เราก็ ถูกอุ้มตัวไปที่อยู่ที่ hospital นะคะ ขอขอบคุณ นะคะ ขอบคุณโรงพยาบาลธนบุรี2ด้วยนะคะ ไปอยู่ hospital แล้วก็ดูเขาอยู่ในความดูแลของหมอ แต่มีอาการเจ็บคอและเสียงอู้อี้อู้อี้อยู่ตลอดระยะเวลา10 วันนะคะ 10 วันที่เราอยู่ hospital เสียงเราก็จะไม่เคยดีขึ้นออกจาก hospital ที่เราไปอยู่ hospital เนี่ยนะคะ เขาจะตรวจเลือดเรา เขาจะตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอดนะคะ ตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอดส่งข้าววัดออกซิเจนกันทุกวันนะคะ วันละหลายเวลา วันละ3เวลานะคะ วัดไข้วัดออกซิเจนนะคะ วัดความดันวันละ3เวลา ส่งให้คุณหมอดูนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะคุยกับเราทุกวันนะคะ เรื่องของอาการ แบบนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าดิฉันน่าจะเป็นล็อตแรก คือติดเมื่อต้นเดือนมกรานะคะ ติดเมื่อต้นเดือนมกรา ซึ่งตอนนั้นคนยังติดน้อยอยู่ นะคะ แต่ช่วงนี้น่าจะติดเยอะแล้ว น่าจะติดเยอะแล้ว แล้วก็เขาให้อยู่ที่บ้านกันละ นะคะ ให้ดูแลตัวเองกันอยู่ที่บ้านกันละ ก็โชคดีที่ติดก่อนนะคะ <laughs> ติดก่อนนะคะ หายก่อน โอเค แล้วรู้ได้ไงว่าหายจาก แล้วรู้ได้ไงว่าหายจากโควิดแล้ว ผลเลือดค่ะ หมอเขาจะตรวจเลือดก่อนที่จะปล่อยเราออกจากบ้าน หมอเขาจะตรวจปอด ปอดเราแข็งแรงดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคนแข็งแรงมันจะไม่ลงปอดจะไม่เป็นไร แต่ถ้าคนไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวหรือโรค เบาหวานความดันอะไรพวกนี้โรคชุดนะคะ ก็อันตรายนิดนึงนะคะ ขอให้ทุกคน ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ ไปบูสต์เข็ม 3 ได้เลยค่ะ การบูสต์เข็ม 3 มันจะทำให้เพิ่มภูมิขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าเราจะเพิ่มภูมิให้แบบอยู่ในร่างกายของเราเอง สร้างแอนติบอดีของเราเอง ก็ได้ค่ะ เราต้องทาน อาหารปกติมันก็เพิ่มไม่ค่อยได้นะคะ หาอะไรมาเสริม ประมาณนั้นละค่ะ แล้วก็ คุณหมอก็บอกว่าออกจากโรงพยาบาลออกจาก hospital แล้ว ห้ามไปฉีดวัคซีนนะคะ ห้ามไป boost วัคซีน 3 เดือนนะคะ 3 เดือนนะคะ คนที่ติดโควิดแล้ว ให้อยู่อีก 3 เดือนนะคะ ถึงค่อยไป boost ใหม่ ก็เราไป boost ของจริงมาแล้วใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ